สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ ผมขออนุญาตที่จะนำคำเทศนามาแบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับเชิญรับฟังได้เลยครับพี่น้องครับในเช้าวันนี้นะครับเป็นตอนที่2พูดถึงเรื่องของพระธรรมวิวรณ์นะครับซึ่งเป็นพระธรรมเล่มสุดท้ายของพระคัมภีร์ใหม่ และเป็นพระธรรมที่พูดถึงเรื่องของการเปิดเผยสำแดงของพระเยซูคริสต์ หัวข้อในวันนี้นะครับเราจะย้ำและเน้นเรื่องของอดีตที่เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วทุกอย่างเกิดตามคำพยากรณ์ ปัจจุบันเกิดอะไรขึ้นและอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น พี่น้องครับการเปิดเผยของพระเยซูในพระธรรมวิวรณ์นั้นครอบคลุมทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตหมายความว่าเป็นเรื่องราวเรียกว่าเป็นแผนการของพระเจ้านะครับแผนการของพระเจ้าพระคัมภีร์ใช้คำว่าแผนแห่งการทรงไถ่ แผนแห่งความรอดแผนนิรันดร์ของพระเจ้า พระวจนะพระเจ้าบอกว่าเพราะฉะนั้นจงเขียนสิ่งที่เจ้าเห็นแล้วคือสิ่งที่กำลังเป็นอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ สิ่งที่ กำลังเป็นอยู่สิ่งที่เจ้าเห็นแล้วและสิ่งที่ จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นี่คืออะไรครับนี่คืออดีตปัจจุบันและอนาคตใช่ไหมครับพี่น้องเห็นไหมครับพระคัมภีร์ตอนนี้พูดชัดเจนในพระธรรมวิวรณ์บทที่1ข้อ19ฉะนั้นพี่น้องครับคำว่าการเปิดเผยสำแดงนั้นสำคัญมาก เป็นศัพท์ ที่หลายๆท่านนะครับอาจจะมองข้ามไปในวันนี้ผมอยากจะทบทวนเรื่องนี้ ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์นะครับ ลูกศรลงมาทางซ้ายมือซึ่งเป็นสีน้ำตาลนี่นะครับ เราเรียกว่าเป็นลูกศรชี้ลงจากพระเจ้านะครับ อันนี้คือรากฐานสำคัญมากเวลาที่เราจะรู้จักพระเจ้านะครับ เราไม่ใช่อุปโลกเราจะไม่ทึกทักเราจะไม่ด่วนสรุปว่าพระเจ้าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แต่ว่าพระเจ้าของเราเป็นยังไงเกิดขึ้นจากการที่ว่าพระเจ้าบอกกับเราเองว่าพระเจ้าเป็นยังไงบ้าง นะครับอันนี้เขาเรียกว่าการสำแดงจากพระเจ้าภาษาอังกฤษใช้คำว่ารีวิวผ่านทางพระวจนะของพระเจ้า ถ้าพระเจ้าไม่มีรีวิวไม่มีการเปิดเผยสำแดงเราจะไม่มีทางรู้จักพระเจ้าได้เลยนะครับ เราก็จะรู้จักพระเจ้าเหมือนกับศาสนาอื่นๆที่เขามโนพระเจ้าขึ้นมาเองคิดว่าพระเจ้าเป็นยังไงพระเจ้าเป็นอย่างนี้เป็นงั้นเป็นนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนที่ไม่ได้รู้จักพระเจ้าที่ไม่ได้รับการสำแดงจากพระเจ้า เพราะฉะนั้นการสำแดงจากพระเจ้านั้นมาจากพระวจนะพระเจ้านะครับ และการสำแดงจากพระเจ้ามีอีกเรื่องหนึ่งก็คือการส่องสว่าง เมื่อเวลาเราอ่านพระวจนะของพระเจ้านะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะส่องสว่างความจริงของพระองค์ที่ได้เปิดเผยสำแดงแล้ว นะครับในพระคัมภีร์นั้นให้เรารู้และเข้าใจเราสามารถที่มีความเชื่อศรัทธาพอจนกระทั่งถึงการเชื่อฟังพระเจ้าได้ ฉะนั้นตรงนี้เองนะครับในภาคซ้ายมือของพวกเราเนี่ย นะครับลูกศรสีน้ำตาลเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่า ถ้าหากว่าพระเจ้าไม่ได้เปิดเผยสำแดงพระองค์ผ่านทางพระวจนะ ถ้าพระเจ้าไม่ได้ส่องสว่างเข้ามาในพระวจนะเมื่อเราอ่าน เราจะไม่มีทางรู้จักกับพระเจ้าอย่างที่พระองค์ทรงเป็นได้ เราก็จะรู้จักพระเจ้าในแง่หนึ่งบางแง่ นะครับหรือว่าเรารู้จักพระเจ้าอย่างที่เราอยากให้เป็น นี่ไม่ใช่พระเจ้าทรงเป็นนะครับเราอยากให้พระเจ้าเป็นยังไงเราก็อุปโลกพระเจ้าเองขึ้นมาเพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่คริสเตียนบางคนบางคณะบางนิกาย ซึ่งเขาไม่ได้รู้จักพระเจ้าอย่างที่พระองค์ทรงเป็นเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาไม่ได้อ่านพระคัมภีร์ เขาไม่รู้จักพระคัมภีร์เขาไม่เข้าใจพระคัมภีร์ ถ้าถามว่าการเปิดเผยสำแดงหมดหรือยัง ผมอยากจะบอกว่าการเปิดเผยสำแดงโดยทั่วไป หมดแล้วเพราะว่าอะไรครับเพราะพระคัมภีร์ของเราเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว66เล่ม39เล่มพระคัมภีร์เดิม27เล่มพระคัมภีร์ใหม่เรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์กระทำกับพระวจนะของพระองค์ก็คือการส่องสว่างเข้ามา เหมือนกับเราอ่านพระคัมภีร์นะครับเราไม่สว่างเราไม่ปิ๊ง เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้เราอ่านปุ๊บเราเข้าใจว่าเรื่องนี้คืออะไรนี่คือการส่องสว่าง เพราะฉะนั้น เราก็จะไม่พูดว่า พระเจ้าเปิดเผยสำแดงให้ข้าพเจ้าได้รู้ เราจะใช้คำพูดว่าพระเจ้าส่องสว่างจากพระวจนะของพระองค์ให้ข้าพเจ้าได้เห็นความจริงจากพระคำของพระองค์ นี่คือคำสองคำที่แตกต่างกันแต่มาจากพระเจ้าครับเป็นลูกศรชี้ลง ส่วนลูกศรทางด้านขวามือนะครับ มีสองอย่างเหมือนกันที่เราตอบสนองต่อพระเจ้าประการแรกก็คือการนมัสการพระองค์สรรเสริญพระองค์ครับ ประการที่สองก็คือการอธิษฐาน พี่น้องครับถ้าเรารู้จักพระเจ้าจริง เราก็จะอธิษฐานได้ถูก เหมือนกับที่เมื่อกี้นี้ผมได้ประกาศบอกว่าถ้าเราอ่านพระคัมภีร์เราศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในชั้นเรียน ละวีนะครับชั้นศึกษาพระวจนะพระเจ้าเราจะอธิษฐานเป็นอธิษฐานถูกครับ อธิษฐานแล้วตรงใจพระเจ้าเมื่ออธิษฐานตรงใจพระเจ้าพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติ แต่หลายคนอธิษฐานแล้วเราไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะเราไม่รู้จักพระเจ้า เราไม่ได้ติดสนิทกับพระองค์ถึงขนาดที่ว่าเราจะรู้จักกับพระองค์ได้ เพราะฉะนั้นเราก็อธิษฐานสเปะสปะนะครับอธิษฐาน10อย่างได้มาสักอย่างหนึ่งนะครับหรืออธิษฐาน10อย่างได้มาสัก2อย่างแต่คนที่เรียนพระคัมภีร์คนที่มีพระวจนะพระเจ้าพระคำของพระอยู่ในใจเนี่ยเขาอธิษฐาน10อย่างเขาได้10อย่าง พี่น้องเชื่อไหมครับ ไม่เชื่อก็ลองมาเรียนพระคัมภีร์ดูนะครับและพี่น้องจะอธิษฐานบางอย่างที่ตรงกับพระวจนะพระเจ้าและจะไม่อธิษฐานบางอย่างที่เราเคยอธิษฐานที่ไม่ตรงพระวจนะพระเจ้า สิ่งต่อไปก็คือว่านมัสการพระเจ้าเราจะนมัสการพระเจ้าอย่างถูกวิธีได้ยังไงครับก็เกิดจากอะไรครับเกิดจาก พระคำของพระเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรามีพระคำของพระเจ้าทั้งสองฟากนะครับซึ่งสำคัญมากนะฮะ จะทำให้ลูกศรของเราเนี่ยทั้งชี้ลงทั้งชี้ขึ้นเนี่ยครบวงจร เมื่อครบวงจรนั้นเปิดไฟก็ติดครับ ชีวิตของเราเนี่ยก็จะมีชีวิตชีวา ชีวิตของเราเนี่ยมีพระพรของพระเจ้าแม้เกิดความทุกข์ยากลำบากแม้เกิดความเจ็บป่วยแม้เกิดวิกฤตต่างๆในชีวิตเนี่ยเราก็จะสามารถต่อกับพระเจ้าได้ติด ทั้งขึ้นทั้งลงทั้งขึ้นทั้งลงเราจะมีชีวิตที่ได้รับการ ส่องสว่างเราจะรับการสำแดงจากพระเจ้าผ่านทางพระคัมภีร์เราจะอธิษฐานได้ถูกต้องเราจะนมัสการพระเจ้าอย่างถูกวิธี ต่อครบวงจรนะครับ ชีวิตก็เกิดพระพรเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้สำแดงคำว่าเปิดเผยสำแดงนี้มีความสำคัญตรงนี้ เพราะฉะนั้นในแผนการนิรันดร์ของพระเจ้านะครับในแผนการแห่งพระพรในแผนการทรงไถ่ในแผนการแห่งความรอดนั้นนะครับเราจะมาดูครับในภาควันนี้ว่า 1. ความสำเร็จในอดีตที่พระเจ้าทรงทำแล้วคืออะไรบ้าง ในพระธรรมวิวรณ์นะครับเราเห็นการสำเร็จของคำพยากรณ์หลายข้อด้วยกันจากพระคัมภีร์เดิม รวมถึงการชัยชนะของพระเยซูเหนือความบาปความตายและแสดงออกโดยการที่พระเยซูถูกตรึงไม้กางเขนและการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูซึ่งเป็นศูนย์กลางแห่งแผนการของพระเจ้า และเมื่อเราเห็นนะครับว่าความสำเร็จในอดีตหมายความว่าพระเยซูได้เสด็จมาแล้วนะครับและพระองค์ได้ทรงกระทำแล้วเรียบร้อยหนึ่งครั้งมีผลตลอดไปนั่นคือความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการสิ้นพระชนของพระเยซู และในฐานะเราเป็นคริสเตียนนะครับเราต้องรู้ว่าความสำเร็จเกิดขึ้นแล้วความรอดของเราเกิดขึ้นแล้วแผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่แล้ว นะครับและเราเองเนี่ยอยู่ในพระสัญญาของพระเจ้าเรียบร้อยแล้ว นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นครับฉะนั้นพระคัมภีร์ได้พูดชัดเจนครับว่าพระเยซูพระเมสสโปดกของพระเจ้าถูกฆ่าและถูกตรึงกางเขนแล้วในพระธรรมวิวรณ์บทที่5ข้อที่6นะครับ เชิญอ่านพร้อมกันดีไหมครับ และระหว่างพระที่นั่งกับสิ่งมีชีวิตทั้งสี่นั้น และท่ามกลางพวกผู้อาวุโสข้าพเจ้าเห็นพระเมสสโปดกทรงยืนอยู่เหมือนดังถูกปลงพระชนแล้ว พระองค์ทรงมีเขาเจ็ดเขามีดวงตาเจ็ดดวงซึ่งเป็นพระวิญญาณทั้งเจ็ดของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงส่งออกไปทั่วแผ่นดินโลกแล้ว พี่น้องครับถ้าถามว่าเขา นะครับเขาเจ็ดเขาเนี่ยมีความหมายว่ายังไง หลายๆท่านคงตอบได้นะครับแต่ผมเชื่อแน่ว่า บางท่านก็คงจะตอบไม่ได้ ว่าเขานั้นแปลว่าอะไร เขานั้นมีความหมายว่าเป็น อำนาจครับ นะฮะเป็น authority เป็น power ก็คือว่าเป็นอำนาจ นะครับอำนาจเจ็ดอำนาจเหมือนแปลว่าอะไรครับอำนาจเจ็ดอำนาจหมายความตัวเลข7นั้นเป็นตัวเลขเรียกว่า perfect number เป็นตัวเลขที่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคำว่าเขาเจ็ดเขาก็คืออำนาจที่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบ perfect authority นะครับถ้าใครเรียนพระคัมภีร์วิวรณ์เนี่ยจะเข้าใจเรื่องนี้ หลายท่านก็คงจะเคยฟังการเทศนาอธิบายพระคัมภีร์วิวรณ์นะครับและบางท่านก็คงลืมไปแล้วว่าเขาแปลว่าอะไร นะครับ คำว่าตาเจ็ดดวงมีความหมายว่ายังไงครับตาเจ็ดดวงหมายถึงว่า คือตานี่คือการมองเห็นความเข้าใจนะครับเมื่อมีการมองเห็นอย่างถูกต้องเมื่อมีความเข้าใจอย่างถูกต้องก็นำไปถึงสติปัญญา และตัวเลข7เหมือนเดิมครับแปลว่า perfect แปลว่าครบถ้วนสมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องพระเยซูพระเมสสปดกที่ถูกฆ่านะครับมี perfect authority มีสิทธิอำนาจสูงสุดครบถ้วนสมบูรณ์แบบ ในเวลาเดียวกันนะครับพระองค์ก็มีสติปัญญา มีความรู้นะครับที่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบก็คือมีเขากับมีตา เขาเจ็ดเขาแล้วก็มีตา ดวงตาเจ็ดดวงด้วยกัน ซึ่งเป็นพระวิญญาณทั้งเจ็ดของพระเจ้านั่นหมายความว่าพระวิญญาณของพระเจ้านะครับพระเยซูคริสต์ นะรวมกันเป็นหนึ่ง พระองค์ทรงมีอะไรครับมี พระราชอำนาจมีสติปัญญาสูงสุด ครบถ้วนสมบูรณ์แบบที่เราเรียกว่าการ ความสัพพัญญู นะครับคือมี สติปัญญาครบถ้วนสมบูรณ์แบบไม่มีอะไรที่พระเจ้าไม่รู้ไม่ทราบ และพระองค์ทรงมี เรียกว่า สิทธิอำนาจสูงสุดอำนาจอธิปไตยสูงสุดแต่พระองค์เดียวไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าทำไม่ได้ นะครับเมื่อเราอ่านถึงคำว่าเจ็ดเขาและตาเจ็ดดวงนั้นและพูดถึงวิญญาณทั้งเจ็ดของพระเจ้าก็คือความครบถ้วนสมบูรณ์แบบซึ่งพระเยซูคริสต์มีอยู่ ฉะนั้นพระเยซูจึงเป็นพระเจ้าที่สมบูรณ์แบบ และถามว่าเมื่อเราเชื่อในพระเยซูนั้นเกิดอะไรขึ้นกับเราครับ สติปัญญาของพระเยซูก็จะมาถึงเรา อำนาจการครอบครองก็จะมาถึงเรา ความรู้ความเข้าใจ ต่างๆก็จะมาถึงเรา เมื่อเราเป็นคริสเตียนนะครับเราก็จะเข้าใจโลกมากขึ้น เมื่อเราเป็นคริสเตียนนะครับเราจะเห็นว่าพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์เราจะรู้เรื่องวิธีการจัดการกับชีวิตของเราเราจะรู้เรื่องวิธีการจัดการกับความบาปเราจะรู้เรื่องวิธีการจัดการกับชีวิตในโลกนี้และชีวิตในภายภาคหน้า เกิดจากอะไรครับเกิดจากความสำเร็จของพระเยซูที่ทำแล้วบนไม้กางเขน ประการต่อไปในบทที่2บทที่3เราจะเห็นว่า พระคัมภีร์วิวรณ์นะครับพูดถึงเรื่องจดหมายของคริสตจักรทั้ง7ครับจบไปแล้วนะครับ วันนี้ผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
แม้ฉันได้พบได้เจออะไร มากมาย แต่ฉันก็ไม่เป็นสุขใจ ยังมีส่วนลึกที่มันขาดหายสิ่งนั้นมันคืออะไร ที่ใจฉันต้องการ และแล้วเมื่อฉันเข้าใจความหมายที่สำคัญ สิ่งนั้นที่ฉันมองข้ามไป ที่บนกางเขนนั้นคือความหมาย และไม่มีอะไร สำคัญ มากกว่า ที่บนกางเขนพระองค์ได้ทนทรมานเพื่อคนอย่างฉันและคนอีกมากมาย ที่บนกางเขนพระองค์สำแดงรักยิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้ และแล้วเมื่อฉันเข้าใจความหมายที่สำคัญ สิ่งนั้นที่ฉันมองข้ามไป ที่บนกางเขนนั้นคือความหมาย และไม่มีอะไร สำคัญ มากกว่า ที่บนกางเขนพระองค์ได้ทนทรมานเพื่อคนอย่างฉันและคนอีกมากมาย ที่บนกางเขนพระองค์สำแดงรักยิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้ และแล้วเมื่อฉันเข้าใจความหมายที่สำคัญ สิ่งนั้นที่ฉันมองข้ามไป ที่บนกางเขนนั้นคือความหมาย และไม่มีอะไร สำคัญ มากกว่า ที่บนกางเขนนั้นคือความหมาย และไม่มีอะไร สำคัญ มากกว่า